น้อยหน้าใสราศีมังกรนักร้องนำวงดีไฟน้องโต saksit vejsupaporn
ถามว่า ราศีใดจู้จี้จุกจิกที่สุด
เขาว่าไงนะ
ว่าไงคะตอบว่าราศี
นักเปียโนชื่อดังว่าไงเอามา
ดูจาก หน้าตาเอานะครับ
ครับ
ดูจากทรงผมเอาครับเพราะว่าคนจู้จี้จุกจิกนี้ทรงผม
โอ้ยอย่าดูเฉพาะหน้า โอ้ต้องดูฟอร์มการเดิน ไอ้ราศีต้องมีบุคลิกลักษณะอะไรที่เป็นของตัวเองมากนะ
แล้วผมเห็น เอ้ยตัวเขียนคุณอาเลยแป๊บนึง
เอาฟ้า เอามาเอามา เอามา เอามา ราศีพิจิก
เพราะว่าพอเห็นออกรายการไหนออกทุกทีก็
ค่ะ
เป็นผมไม่เคยกระดิกเลยครับขยับยังไงผมก็ยังเป็นทรง
นี่
จู้จี้จุกจิกกันเปียกเหมือน
ก็คงต้องเรียก
ฉันไม่ไม่ใช่จู้จี้จุกจิกนะดิฉันเป็นคนมีระเบียบ
กันไหมคะหมอลักษณ์
โดนว่ากันนะโดนว่าเลย
นี่ยังดีนะเขียนอานะไม่เขียนป้า อาม่านะอาม่านะแก่กว่าแม่นะจะไป ญาตินี่มีญาติญาติเป็นคนไหหลำนะ เออชื่อเต็ก เรามันอายุเยอะเป็นอาเป็นน้าเขาเขาเรียกว่าโกเอง
มาที่คุณเจมากค่ะ
เจ๊ว่าไง
ข้อที่สองกันดีกว่านะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องของคนที่ชอบสั่งนู่นสั่งนี่ให้ทำนู่นทำนี่ ถามว่า ราศีใดจอมบงการที่สุด อ่ะคุณโตตอบว่าราศีอะไรคะ ธนู แขนค่ะ
ว่าดูพี่เข็มแบบพี่เข็มเขาสวยครับแต่สวยแบบเป็นแบบคุณหญิงคุณนายหน่อยครับแบบแบบดูแบบ
คุณนาย
ดูแบบดูคุณดูหน่อยที่ผมแบบนึกภาพจะออกว่าแบบทำนี่นะทำนี่นะทำนี่อะไรอ่าประมาณอย่างนั้น
ชี้นิ้วชี้นิ้ว แล้วน้องโตชอบแบบไหนคะ นะ อ่ะ
เกินนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่คุณเจบ้างนะคะตอบ